สวัสดีครับเพื่อนๆ CookieRun วันนี้ เรามาพบกับ อีเวนต์ ห้าสมบัติใหม่ครับ ซึ่งมาพร้อมกับ อีเวนต์สุ่มสมบัติเกรด S ได้มีโอกาสเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งผมก็รออีเวนต์นี้มาแสนนานนะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันนานจริงไหม นานจริงไหมก็มาดูคริสตัลผมนะครับอือหือคริสตัลนี่ จาก สี่ร้อยปลายๆครับ ตอนนี้เป็นพันแล้วรออีเวนต์นี้มานานจริงๆครับ ก็มาดูกันว่า มันนานจริงไหม เพื่อนๆอาจจะยังไม่เชื่อ นี่ครับ ตัวสุ่มสมบัติ ขอบรุ้งหกใบ เก็บมาตั้งแต่ทุกอีเวนต์เลยครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง สุ่มสมบัติใหม่กันดีกว่า มันจะได้ไหม ซ้ำๆทั้งนั้น อืม เปิดด้วยขอบทองครับ อึ้งไปเลย อืม ใหม่หรือเปล่า เหมือนจะใหม่ เปิดต่อไปครับ อย่าไปเครียด อือหือ ลงมาแล้วครับ หืม <laughs> ก็อันนี้ใหม่จริงครับ ใหม่ประมาณ อ่า เป็นสมบัติใหม่ของ อีเวนท์ที่แล้ว ก็ถือว่าดวงดีครับ เราก็เปิดต่อไปครับ มาสุ่มดูกันหน่อย โอ้ รุ้งอีกแล้ว อืม รังผึ้งอันที่สองครับ ถ้าเป็นมือโปรระดับ พี่บิ๊กนี่คง ร้องกรี๊ดลั่นบ้านไปแล้วครับ แต่สำหรับมืออ่อนอย่างเรานี่ก็ เฉยๆครับ เอามา เอามาทำไมก็ไม่รู้ อ่ะ กดต่อไป อืมหืม Better S จริงๆ อืม สมบัติใหม่ครับ Chocolate Cover Workbook ก็คือ ช็อกโกแลต คลุมด้วย เป็นหนังสือที่คลุมด้วยช็อกโกแลต ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับเลเวลสูงๆ อ่ะ ไงออกขอบทอง Better S ดิ เอ้า Better S S มา S มา น่า S จริงๆ อือหือ S จริงๆ เงิบกันไป โอเคครับ เราก็ หมดตั๋วแล้ว หมดตั๋วแล้ว ผู้ชมคง ขี้เกียจดู อ่ะ เรา ขออีกหน่อยแล้วกัน ไป สุ่ม อืม โอ้เขย่านานครับกล่องนี้รู้สึกว่า เปิดยาก อืม นาฬิกา กันน้ำด้วย จะบอกทำไม อ่ะเปิดต่อไป ตู้เซฟครับ ตู้ที่สิบห้าหรือเปล่าไม่ใช่ครับไม่ได้ดวง เยอะขนาดนั้นครับ เปิดต่อไปครับ กล่องลายนี้ไม่ค่อยสวยหรือเปล่า เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบกล่องลายนี้กันเท่าไหร่นะครับก็ ยิ่งดูคลิปผมอาจจะยิ่งไม่ชอบมากขึ้น <laughs> ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการ ดูคลิปด้วยครับสมบัติมัน ดวงครับอย่าคิดมากนะ แต่ละอย่าง โอเคครับผมเงิบพอแล้ว เปลี่ยนลายกล่องกันบ้าง อ้าวกดผิด เปลี่ยนลายกล่องเปลี่ยนลายกล่อง ชอบลายไหนครับ อ่ะเนี่ยผมชอบลายนี้ เคยได้ของดีบ่อยมั้ง ต้องเขย่ากันสามคลิก นั่น ได้ของดีบ่อยจริงๆอันนี้เป็นดวงส่วนตัวนะครับก็ คลิปนี้เซิร์ฟเซิร์ฟ ขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนเป็น trick ของผมเลยก็คือ ไม่ได้ของที่ผมอยากได้หรือคิดว่าควรจะได้แล้วเนี่ย ผมจะหยุดไว้ก่อน แน่ก็คือไม่รีบครับไม่รีบผมยังมีคริสตัลอีก เก้าร้อยคิดว่าภายในวันที่สองตุลาเนี่ยมันต้องมีการสุ่มอีกแน่นอนผมคงไม่หยุดอยู่แค่นี้ครับก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันครับ ไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มสมบัติ เกรด S รอบนี้ครับสวัสดีครับ